เวลาคุณจะมีความสุขจริงๆอ่ะคือตอนที่เราขาดสติ จนวันที่คุณขาดสติแล้วคุณก็เป็นคนน่ารักโดยปริยาย คือผมอ่ะได้คิดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนเราอ่ะมันเข้าใจวันนี้จริงๆเนี่ยมันจะรู้เลยว่าการเกิดเนี่ยคุณจะเกิดมาเพื่ออะไร ต่อให้เขาเจออะไรก็ตาม เขาก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นมันเหมาะสมกับเขาเสมอๆคอนเทนต์พิเศษที่ไม่มีในช่องทั่วไป สมัครเป็น member VIP วันนี้ แล้วคุณจะได้สิทธิ์เข้าถึงคอร์สไลฟ์สดออนไลน์และคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น เพียงกดปุ่มสมัครสมาชิกแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราชาว crispr ขอบคุณครับ Life is about the winning game ถ้าชีวิตคือการเอาชนะ คนที่เราควรเอาชนะมากที่สุดคือตัวเราเอง ชนะตัวตน ชนะความคิด ชนะการยึดติดอะไรเดิมๆ อนาคตไม่ใช่แค่อุดมคติ เราต้องวางแผน เราต้องควบคุมให้มันเป็นไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็น นี่สิถึงจะเรียกว่าการพัฒนาตัวเอง มาเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเราครับ The Crispr the betterment of self-creations. จริงๆการมีสติอ่ะมันเป็นเบื้องต้นแห่งการปฏิบัตินะแต่เมื่อคุณปฏิบัติ ไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ เวลาคุณจะมีความสุขจริงๆอ่ะคือตอนที่เราขาดสติ คือเวลาที่เรามีสติอ่ะเราก็จะเป็นคนดีถูกปะ แต่เวลาที่เราขาดสติเราจะเป็นคน อาจจะไม่ดีก็ได้หรือว่าเป็นตัวเองอ่ะ ใช่ไหมแต่การฝึกจากการใช้สติอ่ะ มันใช้ไปเรื่อยๆ จนวันที่คุณขาดสติแล้วคุณก็เป็นคนน่ารักโดยปริยาย อันนั้นนะคือแนวทางการปฏิบัติ เพราะฉะนั้น จะบอกว่าฝึกสติยังไงมันก็ผมว่าทุกคนก็คงจะรู้อยู่กับลมหายใจเคยอยู่ไหมเคยอยู่ถูกไหม อยู่กับองค์บริกรรมพุทโธเคยอยู่ไหมเคยอยู่ เวลาโกรธมาเคยรู้ไหมโกรธก็รู้ว่าโกรธ แต่โกรธไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการรู้ไปบ่อยๆเนี่ยคือการใช้สติ การใช้สติแต่สุดท้าย เราจะบอกว่าการปฏิบัติธรรมคือการรู้ตลอดเวลาหรอ สุดท้ายเราก็ต้องทิ้งตัวรู้อยู่ดีเพราะว่าเราก็อยากจะเป็นตัวเอง เราแค่อยากจะเป็นตัวเองที่แบบโอเคมากเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การฝึกปฏิบัติหลายๆอย่างนะครับมันคือเครื่องมือแค่นั้นเองอ่ะพอเราจะเข้าใจคำว่า conscious เราก็อยากจะเข้าไปฝึกเรื่องสติสติสติ พอเราโกรธเราบอกว่าเราขาดสติเหรอเราไม่ได้ขาดสตินะเพราะเรารู้ว่าเราโกรธนี่แหละการพัฒนาตัวรู้ทำไมถึงสำคัญ
แต่ทีนี้ครับคือ สืบเนื่องที่จัดกิจกรรมนี้คือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว
อ๋อ
ก็คือแบบบางท่านก็มีคำถามเข้ามาว่า จะฮีลใจยังไงดีเพื่อให้อยู่กับแผ่นดินไหวนี้ได้อะไรประมาณนี้ครับที่ส่งคำถามมาว่า
ผมก็กลัวเหมือนกันนะบอกตรงๆผมวันนั้นผมอยู่บนในที่โรงพยาบาลชั้น12 แล้วก็อยู่กับ หลวงตาม้าท่านมาดูแลสุขภาพ เราก็กำลังอิ่มเอมอิ่มบุญอยู่ๆก็มีแรงสั่นสะเทือนแล้วก็โอ้โหพระแรงเป็นอย่างนี้ <laughs> เริ่มสะเทือนเริ่ม ไกวไปเรื่อยๆหลวงตาก็ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว แต่ในขณะแผ่นดินไหวท่านยังหัวเราะอยู่เลยนะแต่ท่านบอกเฮ้ยเดี๋ยวก็หยุดอะไรเงี้ยบอกใช่เดี๋ยวมันก็หยุดถูกแล้วฮะ แต่ว่าตอนนี้กระเบื้องมันก็ลั่นเปรี้ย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  ใช่ไหมฮะแต่จุดนั้นน่ะถามว่ามัน เราก็นึกจริงๆว่าวันนั้นน่ะถ้า มันจะดับไปจริงๆอ่ะ มันก็ ไปกับพระอ่ะก็โอเคอ่ะ <laughs> เนี่ยมันฝึกจนผมพูดจริงๆนะ ขอโทษนะฮะมันย้อนไปนิดนึงเราเพิ่งผ่านวันวิสาขบูชาใช่ปะ
ใช่ครับที่ผ่านมา
ใช่วิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ก็เป็นวันที่เป็นวันเดียวกันเลยนะ มัน Amazing มากเลยนะว่ามันเป็นวันเดียวกันได้ยังไงเกิดวันนี้ ประสูตินะตรัสรู้ก็วันนี้แล้วก็ปรินิพพานในวันนี้คือผมอ่ะได้คิดเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคนเราอ่ะ มันเข้าใจวันนี้จริงๆเนี่ยมันจะรู้เลยว่าการเกิดเนี่ยคุณจะเกิดมาเพื่ออะไร ในใครรู้บ้างเกิดเพื่ออะไรครับ เนี่ยก็คือต้องรู้ว่าเขาเกิดเพื่ออะไรนะฮะท่านเกิดมาท่านก็รู้แล้วว่าท่านจะเป็นมหาศาสดาโลก นะครับ อันที่สองตรัสรู้นะตรัสรู้คือเรารู้และทางการพ้นทุกข์ใครรู้บ้างพ้นทุกข์ทำไงไม่ยกมือกันเองผมว่ารู้ทุกคนนะเพราะเรียนมาเยอะแล้ว
พ้นทุกข์เราเลยเคยได้ยินว่าแค่ดับทุกข์แต่ไม่รู้ว่าดับตรงไหนครับ
อ๋อไม่รู้ดับตรงไหนนะเพราะเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ว่าจริงๆอ่ะการดับทุกข์มันดับได้ยังไงนะ อันนั้นน่ะคือการตรัสรู้ แล้ววันที่ปรินิพพานเนาะเราตอนที่เราตายเนี่ยเราจะตายแบบเป็นใครเนี่ยเราเคยคิดไหมไม่เคยคิดเลยว่าตอนที่เราตายคนมางานศพจะพูดถึงเราว่าเฮ้ยแต่คนนี้ เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณคนนี้น่ารักอย่างนี้อย่างนี้อะไรไง อย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยคิดถูกไหม คนนี้จริงๆอ่ะถ้าเราแค่เข้าใจวันวิสาขบูชาวันเดียวนะ ผมบอกเลยว่าเราจะเป็นคนที่มีความหมายในชีวิตมากๆเลยเราจะไม่มานั่งบอกว่า เฮ้ยเจอคน toxic ทำไงดีวะคือถ้าเกิดเราได้เรียนรู้ทุกอย่างมาแล้วเราเป็นมาได้จริงๆอันนี้คือมหัศจรรย์แห่งชีวิตเนาะ
แล้วสมมุติว่ากรณีเนี้ยคุณจิ๊บบางคนแบบว่าเหมือนเดจาวูแบบฝันคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรการมีสติหรือจิต
ครับ ให้มันก็เป็นไปได้เพราะว่า คือทุกอย่างอ่ะ พูดตามหลักศาสนานะฮะ ทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นตามกรรมอะไรก็ตามที่เราไม่เคยทำเราจะไม่เจอเพราะเนี่ยคนบางคนเนี่ยเคยมีกรรมอะไรบางอย่างมาสมมุติ เขาไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยในแผ่นดินไหวหรอกแต่แน่นอนทุกคนที่เจอวันนั้นน่ะ มันก็อาจจะเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนเคยทำอะไรมาบางอย่างมันก็เลยแสดงออกแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเจอกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยแล้ว ถ้าเกิดคนที่ภาวนาผมเรียกคนที่ปฏิบัตินะว่าคนภาวนาก็แล้วกัน คนที่ภาวนาเป็น นะครับเขาจะมองว่าสิ่งนี้เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เหมาะสมกับเขาแล้ว เขาจะไม่มีความทุกข์ ในเรื่องแผ่นดินไหว หรือเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกลับไปทำไมฉันต้องรับสภาพวะ คอนโดพังหมดเลย <laughs> คืนนี้เป็นผู้ประสบภัยซะงั้นอย่างเงี้ย นะครับแต่เขาจะรู้จักวิธีการทำใจ ทำใจไม่ใช่ทำใจว่าต้องยอมรับนะแต่วางใจเป็นว่าวางใจแบบไหนแล้วเขาจะไม่มีความทุกข์เขาจะรู้เลยว่า ต่อให้เขาเจออะไรก็ตามนะเขาก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นมันเหมาะสมกับเขาเสมอๆถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเหมาะสมกับคุณจะมีความทุกข์ไหมไม่มีหรอกเพราะมันเหมาะกับฉันเหลือเกินเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมต้องเจอโต๊ะข้างๆแบบนี้วะอะไรเงี้ยอ๋อเหมาะกับเรามากแล้วล่ะ ถ้าไม่ใช่เขาเราคงไม่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง
แสดงว่าการที่เราเจอเพื่อนร่วมงาน เจอหัวหน้าเจอทุกคนรอบๆตัวเราคือการฝึกสติ
มันบางทีถ้าเรามองว่า รอบข้างเรามัน toxic มันก็มีสิทธิ์จะมองอะ แล้วเราไม่คิดเหรอเขามองว่าเรา toxic โอ้ย
ก็อาจจะคิดนะ
จริงๆไหม จริงๆนะ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่แบบเขียนว่าเป็น best seller เลยผมไม่รู้ภาษาไทยเขาแปลมานะเขาเขียนว่า How to Live with Idiot People แล้วมันก็เป็น best seller แล้วผมบอกว่าขายดีมากเลยเหรอเขาขายดีมากเลย ผมบอกโอ้โหแปลว่าโลกนี้คน idiot เยอะมาก <laughs> ผมว่าสำคัญที่สุดนะถ้าเกิดคนซื้อไปอ่านนะเขาก็สิ่งที่ต้องเรียนรู้ข้อที่หนึ่งคือเขาจะไม่เป็นคนกลุ่มนั้นนะ